ความรักเนี่ยจะปลดเปลื้องทุกอย่างในชีวิตของเขา และสิ่งที่เขาติดค้างก็คือความรักที่มีต่อบุพการี มันไปต่อไม่ได้อยากรัก มีเคสจูนกับตุ๊กตานะ ไม่ได้กับโคโจกับตุ๊กตา ระหว่างที่ นั่งจูนก็ระหว่างที่กำลังโค้ชเนี่ยก็ต้องถามว่าต้องการอะไร ท่านต้องการความรัก
อืม
เราก็ต้องหาเหตุผลเพื่อวิเคราะห์ว่า เอ๊ะ ต้องการเพราะอะไรยังไงตามกระบวนการโค้ชปกติก็มีคำถามเข้าไป เพื่อได้รู้ต่างๆนานา อันนี้ก็คือเป็นความลับของการโค้ชนะคะ ที่คุยกันไปนั้นนะคะ พระเจ้าทำการเกิดการสั่นสะเทือนขึ้น ท่านนี้เป็นนักเรียนเก่า เกือบทุกคอร์สไม่ได้ทุกคอร์ส
อืม
เกือบทุกคอร์ส แล้วก็คอร์สล่าสุดรวมถึง 30 วัน
อืม
ต้องบอกว่านักเรียนท่านนี้รู้ว่า ความรักจะทำให้เขาเนี่ยมีชีวิตที่ดี ความรักจะทำให้เขาเนี่ยร่ำรวย ความรักเนี่ยจะปลดเปลื้องทุกอย่างในชีวิตของเขา และสิ่งที่เขาติดค้างก็คือความรักที่มีต่อบุพการี มันไปต่อไม่ได้อยากรัก ซึ่งตุ๊กตาก็นึกถึงแม่ตัวเองเลย ก็ติดค้างกับบุพการีเหมือนกัน นี่เราของแม่น้ำกล้าพูดไง ต้องบอกว่ามุ่งมั่นตั้งใจ ที่จะเอาตัวเองเนี่ยเข้าถึงความรัก ให้ได้ แล้วแม่นำก็ฝึกรวมถึงจูน แล้ววันหนึ่งแม่นำก็มาบอกว่าลูกแม่กอดยายได้ 100% แล้วนะ
โอ้โห
สนิทใจแล้วนะ ผลลัพธ์ในชีวิตแม่นำก็คือมีความสุข มีเงินมีทองเป็นคุณนายแบบทุกวันนี้นะ หายจากโรคภัย รวย สิ่งที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของมนุษย์อะของผู้คนอะสุดท้ายแล้วสิ่งที่ติดค้างคือความรัก และความรักเนี่ยคือความโชคดี ระหว่างที่ทำกระบวนการโค้ชของตุ๊กตาอยู่เนี่ย ก็มีคำถามบางคำถามที่เข้าไปแล้วมันเจาะเข้าไปถึงเข้าไปถึงระดับตัวตนภายในของโค้ชชีโอ้โหของจิตใต้สำนึกนะคะ
อืม อืม จิตใต้สำนึก
ก็เลยทำให้อยู่ๆเนี่ยมันมีพลังงานบางอย่างลงมา คือพวกเราเข้าใจคำว่าฟังเสียงหัวใจไหม
อืม
บางครั้งเราได้ยินเสียงหัวใจแต่เราเลือกที่จะไม่ทำ
อืม
แต่วันนี้ตุ๊กตาก็ต้องยอมรับว่าต้องก้าวข้าม
อืม
เพราะงั้นตอนแรกตุ๊กตาก็จะเอาของตัวเองนี่แหละไม่เอาอ่ะจูนอ่ะจะ
อืม
โค้ชนี่แหละ
อืม
แล้วพลังงานก็ลงมาโดยที่ทำให้ตุ๊กตาเนี่ยปฏิเสธไม่ได้
อืม
ก็เลยทำให้โค้ชชีเนี่ยเข้าถึงอารมณ์ความรู้สึกสั่นสะเทือนบางอย่าง
อืม
ในของกระบวนการโค้ชมันมีความกระตุ้นเร้ามาจากข้างในว่าให้โค้ชโจ้ตอนแรกก็ไม่โทรเหมือนเดิมค่ะ มารอบสองเราต้องเชื่อเสียงภายในก็โทรเรียกว่าเมื่อโค้ชโจ้มาอยู่ที่ประมาณจูนอยู่ที่ประมาณ5นาทีก็ทำให้โค้ชชีเนี่ยเข้าถึงความรักแล้วก็เกิดความเข้าใจถูก เข้าถึงความรักเลย ซึ่งโค้ชชีอยากได้ความรักหน้าตาสีหน้าท่าทางโกหกเราไม่ได้ พลังงานโกหกเราไม่ได้ มันทำให้ตุ๊กตาก็ยืนอยู่ข้างหลังโค้ชโจเพื่อที่จะดูจูนด้วย พอโค้ชโจบอกว่าไปเย็นที่หัวใจ โค้ชชีเย็นไม่เย็นไม่รู้ตุ๊กตาเย็นก่อน
ไปก่อนละ
ตุ๊กตาเย็นไปแล้วตุ๊กตาเย็นแล้วหันไปดูแอร์เอ๊ะเย็นที่แอร์หรือว่าอะไรนะโอ้ยมันเย็นจริงๆว่ะมันเย็นจริงๆโค้ชโจ้บอกว่าอ่ะเข้าถึงความรักความเป็นตัวตนใหม่ตอนนั้นคือปลดล็อกไปแล้วนะคะพอผ่านกระบวนการปลดล็อกก็โค้ชโจ้ก่อนจะลืมตาเข้าถึงตัวตนใหม่ ตุ๊กตาก็ไปก่อนเลย มันร่าเริงดีใจแล้วเราก็เห็นโค้ชชีที่มาน่ะคือเขายิ้ม
อืม
ยิ้มด้วยหัวใจยิ้มจริงๆยิ้มออกมาจากจิตวิญญาณความสุขที่ออกมาจากจิตวิญญาณมันระเบิดเลยค่ะ
อืม
ตอนที่โค้ชชีระเบิดตุ๊กตาก็ระเบิดก่อน
<laughs> โอ้โหเนี่ย มาเพื่อการนี้โดยเฉพาะ
<laughs> ก็โค้ชชีระเบิดป่ะไม่รู้ตุ๊กตาระเบิดก่อน
<laughs> ไปก่อนละ
ระเบิดนะคะก็ทำให้ปลดล็อกเรื่องความรักเข้าถึงความรักแท้ที่มีต่อบุพการีอย่างแท้จริงเข้าใจทุกอย่างตอนที่มาเนี่ยคนละเรื่องกันเลยแต่ตอนจูนเสร็จเข้าถึงความรักแท้โดยที่ไม่ต้องไปบอกเลยว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเพราะอะไรยังไงเข้าใจหมดเลยเข้าใจทั้งหมดคือต้องบอกแบบนี้นะคะว่าก่อนที่เราจะเข้าถึงอารมณ์ความรู้สึกเป็นเรื่องธรรมดาที่เราจะต้องเรียนตรรกะเหตุผลข้างนอก
อืม อืม <laughs>
เพราะถ้าพี่ท่านนี้ไม่เรียนมาไม่เรียนตรรกะเหตุผลไม่คิดที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ปรับ mindset ก็จะไม่เข้าใจ
อ่าใช่
จูนก็แค่รู้สึก เพราะงั้นเนี่ยพี่เขาเป็นคนพูดบอกกับตุ๊กตาเองเข้าใจสิ่งที่โค้ชสอนนะว่าตาเนื้อที่เราเห็นเหตุการณ์สถานการณ์ที่เราเห็นอยู่เนี่ย มันไม่ใช่ความจริงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะว่าเขาต้องการความรักเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเพราะว่ามันมีเหตุปัจจัยของมันแต่มันก็ยังไม่เข้าใจโค้ชคือ มันรู้แต่พยายามที่จะรู้พยายามที่จะเข้าใจเหมือนพวกเราทุกคนนะคะเรื่องความสำเร็จอะเราก็พยายามที่จะเข้าใจและเราก็รู้ด้วยว่ามันมีกฎ1
อืม
2 3 4เรารู้ด้วยว่าทำยังไงเราจึงจะประสบความสำเร็จ
อืม
แต่เราเข้าไม่ถึงอารมณ์ความรู้สึกนั้น
มันคนละมิติอย่างที่พูดอยู่เสมอเนี่ย
ใช่ มันคนละมิติ
ใช่มันคนละคลื่นความถี่เลย
ที่ตุ๊กตา คนละคลื่นเลยแต่เราจำเป็นที่จะต้องเรียน
ที่เราต้องการจะเข้าถึงความสำเร็จอะไรต่างๆเนี่ย มันเป็นเรื่องของความคิด แล้วความรู้สึกมันอีกมิติหนึ่งความรู้สึกที่ท่านเนี้ยจะได้รู้สึกว่าการรักแม่ที่แท้จริงเนี่ย ชาตินี้ไม่ทัน
ไม่ทัน
ถ้าไม่ได้ใช้การจูนถ้าไม่ฝึกมาเพราะอะไรต้องไปเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วความรู้สึกนี้จึงจะมา
ใช่ อืม
ความรู้สึกใหม่จะมาพร้อมพฤติกรรมใหม่ไอ้พฤติกรรมใหม่ต้องขึ้นความถี่สอดคล้องกับความรู้สึก
อืม
ชาตินี้ไม่ทันเพราะว่าสิ่งที่เป็นมาอายุ30 40 50เนี่ย
อืม
มันไม่ใช่ถอดถอนกันง่ายๆเหมือนกับว่า พระเจ้าท่านเว้นช่องว่างไอ้ช่องว่างไว้นิดนึง เว้นวิธีพิเศษไว้นิดนึงให้เป็นรูนิดๆเอาไว้ขึ้นความถี่ในระดับนี้มันลอดเข้ามาถึงเราได้
อืม
นี่คือการจูนแต่คุณต้องฝึกเพื่อที่จะไปถึง
ใช่ แล้วท่านนี้ก็เข้าถึงความรักเข้าใจแม่มีความสุขแบบโค้ชเต็มหัวใจได้สิ่งที่ต้องการถามว่าได้สิ่งที่ต้องการแล้วหรือยังได้แล้ววันนี้จบกระบวนการโค้ชได้ไหมได้แล้วค่ะโค้ช คือเต็มหัวใจเลยได้ความรักเต็มหัวใจเต็มคาราเบล
อืม อืม
ว่าใหญ่เลยโชคดีพี่โชคดีเห็นหรือยังความโชคดีเป็นแบบนี้
อ่า
และความโชคดีต้องมีคุณต้องรับโอกาสนั้นด้วยคุณไม่รู้หรอกคุณจะได้อะไร
อืม
ไม่รู้หรอกแต่รู้อย่างเดียวว่าคุณต้องมีความศรัทธาและความเชื่อ
อืม
ที่จะทำให้ตัวเองมีชีวิตที่ดีขึ้น
อืม
รวมถึงความเชื่อและศรัทธาในดวงวิญญาณของตัวเองว่าเรามีชีวิตที่ดีขึ้นได้เป็นเรื่องธรรมชาติเลยที่เวลาที่เราโค้ชกันที่ทุกคนอะอย่างโค้ชกราฟเสร็จใช่ไหมเรารู้ว่าวันนี้เราจะต้องจัดการเรื่องอะไรสมมติว่ากฎแห่งความสำเร็จมีทั้งหมด17แท่ง17ข้อเราก็มาดูว่าเอ๊ะเราเนี่ย mindset ของความเป็นเศรษฐีของเราเนี่ยเราไปถึงไหนแล้วเราก็มาวัดดูคะแนนกันเพราะคะแนนมีงานวิจัยกว่า20ปีถูกปะคนสำเร็จเนี่ยเขาวิจัยมาว่าเนี่ยถ้าทำแบบเนี้ยมันจะได้คะแนนแบบนี้แบบนี้มันแล้วมันเป็นเชิงจิตวิทยา
อืม อืม
เพราะงั้นเนี่ยพอเวลาที่เราวิเคราะห์มาเนี่ยมันเป็นวิธีที่อยู่ตรงหน้าเราทำให้เราเข้าใจในระดับสมองโอเคเราต้องพัฒนาแท่ง7โอเคเราต้องพัฒนา ทัศนคติโอเคเป้าเราไม่ชัดโอเคเราต้องพัฒนาเรื่องอารมณ์โอเคตอนนี้เรายังกับทีมเรายังไม่เป็นหนึ่งเดียวกันกราฟมันจะบอกเราพอเราบอกปุ๊บอันเนี้ยคือรู้ในระดับความคิดพอจูนมันเข้าไปในจิตวิญญาณเลย
มันคนละภาษาอย่างที่บอก
มันคนละภาษา
ต้องฝึกแปลภาษา แต่ตอนที่จูนเนี่ยมันไม่ต้องแปลเพราะมันไปยังไงมาอย่างนั้นแต่มันจะเกิดถึงแม้มันจะเกิดขึ้นกับเราแค่เพียงชั่วขณะนิดเดียวอ่ะ
ค่ะ
เราอาจจะยังใช้งานมันไม่เป็นทั้งหมดแต่ดีกว่าเราไม่มีอะไรติดไม้ติดมือแต่ถ้าคุณฝึกฝนในคอร์สฝึกฝนในชีวิตแล้วเวลาเจออุปสรรคเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยจิตที่เขาเป็นผู้รู้อยู่แล้วเขาจะหยิบฉวย เวลาจวนตัวเนี่ย
ทางเลือก
เวลาจวนตัวเนี่ยการจูนเนี่ยคือการเพิ่มทางเลือกแต่เรายังไม่รู้แต่ตอนนั้น แต่ถึงเวลาจวนตัวปุ๊บจิตเขาหันซ้ายหันขวาเอ้ามีทางเลือก
ใช่
ได้เลือกดีกว่าไม่มีอะไรให้เลือก
ถูกต้อง
<laughs> พอไม่มีอะไรให้เลือกเลือกแบบเดิมผลลัพธ์เป็นแบบเดิม
การที่เรายกจิตยกใจอ่ะเขาเรียกว่าจิตจะมีทางเลือกที่ดีให้เราเสมอ
อ่า
ก็เป็นอะไรที่สุดยอดเลยเนาะ
ชอบ
ยังเย็นอยู่เลย
เหรอ
ยังปากชาอยู่เลย